กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน กินข้าม
สบายดีป้าลุง
ยายพี่น้อง ยังไงแม่
ไข้แน่แล้ว
คืนนี้วินแบบกระทันหันพี่น้องเอ้ยเฮากับ
มันกระทันหันเป็นแต่11 โมง
โอ้ย ก็กระทันหันแต่ว่าขึ้นมาแบบ แห้ง แต่11 โมงผัดมันบ่ได้แห้งเนาะ
มันวิ่งขวางขวางจนเฮือนปิ่นแล้วสิตายค่ะ
ตอน4-5 โมงยังโทรหากันอยู่ เพราะว่า6 โมงกันหน้าโทรไปบอกพี่น้อง
แม่ก็ยังวิ่งแข่งบ่แห้ง
เป็นทั้งแห้งเนาะ ใครแน่แหละ
ไข้แน่แล้ว
ใครแน่ยังบ่ได้มือตา ถ้าบอกใครก็ไปหาหมอ
ไข้ก็ว่านอยู่ คือนี่มัน
แกงกอกแล้วไปเจาะเลือด
มันเฮือนปิ่นนั่นน่ะคือ
ไปโรงพยาบาล <coughs> พี่น้องว่าอัน FC ว่าพาไปหาหมอได้ไหมครับ เพราะว่าเลือดนั่น เพราะว่าเป็นเลยเลือดนะแล่นขึ้นไปก่อนนี่พี่น้อง
มันจะได้ขมับ
เป็นก้อนเส้นเลือดสมองสิแตก
มันเป็นอันน่ะบีบแล้วดึดหลัดดึดหลัดนี่ นี่คือบีบในมะขามนี่นี่ ปุดไปปุดมาปุดไปปุดมา มันก็ซอกขมับ
ไปเรียน
หืม
ยังบ่ไข้บ่
นั่นนี่นะ
ใครแน่แล้วครับ
ช่วยหนา
คุณยาย
กินข้าวดีกว่า หยัง
ว่าอันนี้ยายพี่น้องเป็นแม่ของกันเท่าแม่แหละ
สบายดีมาจอบลูก มานอนอยู่พีละคืนก็ได้
คืนนอนยันหัวยันตีนกัน อยู่ในหมองนอน
ชูกับมายันกูมาบืนขึ้นมา เจ้าทุยขึ้นมาพ่อแล้วกูนอนควงเฮือน มาแป้งมาอีก
ตะกี้นอนอยู่กับผู้ ขึ้นมาฮอดพี่
บืนขึ้นบืนขึ้นบ่ว่า
ทิ้งค่ำกับโพดกับโพ
ลูกคือกันแม่คือกัน
นอนน้ำไม่ใหญ่เหรอ มันหนาวพี่น้องเอ้ยยังอยู่ในเฮือนอยู่
งำที่เขาได้มาข้ามบ่
มันเลยสิกินน่ะคมปากนี่คมปาก
เอาคนปากก็มาช่วยนางเลย
อืม ห้ามเบิ่งพี่น้องพอมื้อนี้หัวหน้าสิพาไปบ้านพ่อลูกแปด ถ้าเพิ่นไข้แน่ถ้าเพิ่นลุกได้ก็สิไป เพิ่นลุกบ่ได้ก็
โอ้ย
คือสิบ่ได้ไป
ลูกได้อยู่ดอก จะมาอยู่สิ
ตา
ขมปากขมคอ
นี่เด้ กูคืนกูยังคมปากนึงว่ะ
เจ็บเลยนี่ มันเป็นหลุดหลัดหลุดหลัด
กินยา
แล้วก็มับ
มียาอยู่เราหาอยู่เราว่ายา
มียากะยำเขากินเขาก่อนจังเล็กจังน้อยจังกิน
กินข้าวแล้วแล้วกินยา เมียน
มันจังบ่แพ้ท้อ แพ้กระเพาะ
มะขามสุกนะบ่ายมะขาม คันปลา
เนื้อปาก
ปิ้งปลาบ่
อุ้ย
หลุดหลัดหลุดหลัด
ปากกามาใช่เลย
ปิ้งปลาแห้ง
กูเห็นสิกินเห็นอยากหาแล้วกู
นี่คืออัน นี่คือเลือดเป็นก้อนนี่ แล้วมันขึ้นแห้งๆคือเลือดเป็นก้อน
ง่าย
เลือดนี่แม่นะดำดำไปซักยาวิตามินเลย
เลือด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 บนงามเนาะ
เรียกว่าลายเถื่อละ มาข้ามมาใส่กูคือแม่ตายแล้ว
อ๋อตะคอนเอาให้
บ่ไปบ่ นี่
ไปค่ะ
ไปคือพื้นแต่ง ละ
กินให้เท่าแม่ก็พี่น้อง ปิ้งปลาแห้งให้เพิ่นแล้วก็เศษแจ่วมักลิ้น กับทักทายสบายดีวันหวยออกพี่น้องจ้า เดี๋ยวมีตัวเด็ดสุดท้ายพี่น้อง สิอัปเดตให้เบิ่งเมื่อวานอยู่วัดแล้วพี่น้อง พอดีว่าเขาไปวัดเมื่อวานนี่ไปวัดพ่อครู่เทียน เพิ่นมาสร้างศาลาบ้านเฮาเลยพี่น้อง แต่เพิ่นทุบเจดีย์ใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดอัน เสากำแพงใหม่ พอดีเห็นโตเด็ดพี่น้องเลยถ้าเบิ่งถ้าส้มเด้อพี่น้องเด้อแม่ขิงคำสิตัดภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งพร้อมกับคลิปของทาเมเนาะ ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเขาเบิ่งเขาส้มจ้า ปิ้งมักเล่นกับพี่น้อง ตำแจ่วมักเล่น ปิ้งปลาแห้ง เข้ากันขากปัญญัง แล้วก็ผักลวกเนาะ ผักลวกค่ะ จังไดกาขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะพี่น้องเนาะที่เป็นห่วงและก็ให้กำลังใจ ญาติพี่น้องทุกคนพี่น้อง ที่คอยถามไทยและก็เป็นห่วงทำเมเนาะ ก็ให้ ทุกคนก็ให้อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ คนเฮามันเป็นแบบกระทันหันเนาะพี่น้อง ที่แรกนะก็วิ่นอยู่พุ่นหักบ่แห้งบ่แล้วบัด เป็นขึ้นแบบ แห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้อง หากตอนนี้เพิ่นก็ไข้แล้วไข้แน่แล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ของดีพี่น้องหามตัวเด็ดหามพลาดเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางมาฮอดวัดแล้วพี่น้อง มาเมื่อเฮามามื้อนั้นนั่นอิฐบล็อกแดงนี่ยังกองอยู่มามื้อนี้ขึ้นเป็นกำแพงแล้ว ชาวบ้านนั่น ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดเนาะพี่น้องโดยบ่ได้ ทราบอยู่บ่พ่อครู ทราบอีกอยู่บ่
บ่ได้สาบสิปล่อยจังซี่ล่ะแต่ว่าสิเก็บสี
โดยแบบนี้แหละงามค่ะน้อย
นี่
นี่พ่อครูพี่น้อง
ข้อยสิเอาสีมาทาแนวนี่ตัวขาวๆนะ
โดย
เพื่อสิให้สีมันกลมกลืนกันนะ เอาตัวนี้ทาลองเบิ่ง ทาลองเบิ่ง
แม่นแม่นสีกลมกลืนงาม
มันก็สิกลมกลืนกันไปหวานมันจะบ่เห็นไล่ๆนะ มันสิ เป็นสีแนวนี้ล่ะ สีคือขี้หินนี่ล่ะ
โดย
แล้วก็เป็นคนขี้หินที่เขาให้มานำอะนะ
โดย
เขาไปซื้อหินของเขาเขาก็สิขายให้เขามานำพร้อมเป็นกระสอบกระสอบ
โอ้
เป็นคนหิน เวลาถ้าลินลอง
นี่เป็นประตูโค้งเพิ่นพี่น้อง
มันสิออกมาจังซี่ล่ะ
แบบดั้งเดิมงามแบบนี้
กำแพงโบราณ กำแพงสมัยโบราณ
นี่แหละพี่นะพ่อครูที่เพิ่นไปสร้างศาลาในบ้านเฮา
หินนั่น2,150ก้อน พ่อจะซ้ำนี่ล่ะนี่พ่อจะซ้ำนี่
ตัวตนเพิ่น
1,000
ที่แท้จริงเพิ่นมักสร้างมักสาพี่น้อง
2,150ก้อน
โอ้
บ้านนี้ได้สั่งมาใหม่อีกแล้วนี่สิไปทั้งที่บ้าน
หน้าวัดงามเลยพ่อ
แจ้ง ให้แจ้งสีแล้วปั้นจังสีงามบ้านนี่นะเก็บสี
โดย
เก็บหยัง ถ้าซื้อหินนี่ก็60,000กว่าแต่หิน
ก้อนละจักบาทพอ
ก้อนละ30 บาท
โดยแพงกว่าบล็อกเนาะ
ซื้อบล็อกได้3ก้อน
<laughs>
ซื้อบล็อกได้3ก้อนกว่าก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง
ประตูอัน
บ่ได้เลขมาให้พ่อใหญ่โฮมบ่ล่ะ
ฮะ
มาเที่ยวนี่บ่ได้เลขให้พ่อใหญ่โฮมบ่
โอ้ย ข้าน้อยค่ะจนสิบ่มีทุนต่อแล้ว
ต้องมาว่างอีกเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ รถตัวพ่อใหญ่โฮมไปฟาดแน่วะ รถไปถึงอีกแน่วะ
มามื้อนั้นสโตละร้อยหวยไทย กลับไปจุกเลย เสียงรถเฮ็ดแล้ว
มันเนี่ยอยู่ธาตุไปเบิ่งเรื่องอยู่ธาตุ
ตัวเด็ดบ่
เรียกอย่างนี้ไปทายเอาแน่อยู่ธาตุ
ทางนี้สิเป็นกระแพงคือกันพี่น้อง ข้างทางนี้บ่ มีของดีเพิ่นว่าพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมื้ออื่นเลขออก
ตาดีก็ได้อันบ่
ตาดีได้ตาใบเสีย <laughs> มี
ฝนแห้งบ่เมื่อคืนนี่
อิหยังนี่ คือเลข8
ฝนแห้งบ่
87บ่
ฝนบ่มีอีกจ้า
บ่มีฝนเลยได
เอ้าเมื่อวานทั้งสี่แห้งเลยแต่ว่าบ้านนี่บ่ให้มันสิแห้งอยู่เทิงทางดำ
พอครูถามอยู่ว่ามีฝนบ่บ่มีหนาวอยู่บ้านเฮาหนาวหนาว
นี่ฝนแห้งเมื่อคืนนี่
โดย
ฝนจะเฉพาะจากหนาวฝนตกทางนี้เนาะ
ฝนแห้งอยู่
เป็นเจดีย์หรือธาตุพี่น้อง แต่แม่ขี้คำเห็นน่ะ87
เนี่ยเห็นแต่ละแม่นบ่หมานอยู่เด้นี่
บ
นี่
่
แนมเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องว่าเลขหยัง
คนมันคน
อยู่ในเจดีย์
คนนี่ คนละบ่
คนไส
นี่แล้ว
คนที่ใด
คนหลุมด้วยเนาะ
อันนี้เพิ่นก็สิสร้างกำแพงคือฝั่งนั่นพี่น้อง สร้างจากฝั่งตรงนั้น ข้ามนั่น
ไม่ตกลงบ่
มาข้างนี้
เพิ่นคือบ่ว่าให้คนถาม
ชาวบ้าน
เอางานแล้ว คนได้บ่นี่
รวมแรงรวมใจกันเนาะ
ครับผม
สามัคคีกันคักเนาะ
มันหน่อยที่นี่
คนอยู่บ่ผมมื้อนี่
น้อยบ่
เฮ็ดกำแพงมือละ200คน
เขามัด
ปาด
หาไปเลยคนกำไปเลย มาสองบ้านเนาะคนสองหมู่บ้านมาเบิด
เอาหาต้น
โอ้
หาต้น
มันก็ยังเป็นน้ำอยู่บ่มีดินมาถมเด้
ขุดอยู่บ่
พ่อครูเป็นคนคุมงานเองพี่น้อง
ขุดทั้งหมดนี่แหละขุดแม่นบ่ผม เรื่องนี้เขาได้ออกขุดเลยนะเจ้า
บ่เขาอยากบ่มีเวียกเขาสิ
เออมาที่หันหาของคนก็พอแล้วนี่มันหลายอยู่นี่เบิดเรียกล่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วข้างเห็นแล้ว มาที่นี่ คนผมอยู่นี่ให้เรานะ